ปลาที่พี่มิกตกมาได้นะคะกุ๊กไก่เพิ่งทำความสะอาดเสร็จ กุ๊กไก่ไปศึกษาข้อมูลมา ครั้งนี้จะทำปลาร้า เรียกว่าปลาร้าโหน่งเนาะของอีสานที่หอมๆน้ำดำๆไม่รู้ออกมามันจะดำไหมไม่น่าจะดำอ่ะเพราะว่าไม่มีรำนะคะมีแต่ข้าวคั่ว หมักเกลือนิดเดียว เดี๋ยวใส่โหลแล้วกุ๊กไก่จะเอาไปตากแดดนะคะ ตากแดดให้กลิ่นมันแบบตุๆเน่าๆซะหน่อย <laughs> ดูในคลิปอ่ะ เขาเอาไป หมัก3 คืนกุ๊กไก่ว่า3 คืนนี่คงแบบไม่เหลืออะไรละเนื้อคงจะแบบเละออกหมดเหลือแต่ก้างอะไรอย่างเงี้ย ไปดูอีกวิธีหนึ่งคือเขาเอาไปตากแดดแต่ไปตากแดดแทนก็แล้วกัน ตั้งไว้ตรงนี้เดี๋ยวแดดก็มา และนี่นะคะ ได้เยอะพอสมควรนะพี่มิกเพิ่งกลับมาจากตกปลานะคะกุ๊กไก่เพิ่งทำอันนี้ไม่หมักเกลือนะเดี๋ยวจะตากแดดไว้สักครึ่งวันนะคะแล้วค่อยลองมาดมดู <laughs> มันจะหอมพิลึกเนาะ ปิดฝาไว้ เดี๋ยวสามเหมียวมาขโมย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาหมักปลาร้าอีสานกันนะคะเป็นครั้งแรกที่กุ๊กไก่ทำปลาร้าแบบนี้นะคะกุ๊กไก่เป็นคนภาคกลางนะเคยทำแต่ปลาร้าแบบภาคกลางนะคะจะไม่ทำแบบนี้เริ่มเลย ขอบอกเลย กลิ่นเหม็นมาก จีโน่ได้กลิ่นเปล่าจีโน่ น่าหลักฐานความเหม็นนะคะกุ๊กไก่เพิ่งไล่ไปมันกระดึบกระดึบมาอีกแล้ว แมงวันหัวเขียว หอมใช่ไหม <laughs> แต่สำหรับฉันมันเหม็นมากเลยนะเมื่อคืนเอาไว้ในบ้านนะคะเอาถุง ใส่เอาหนังยางมัดอย่างดีกลิ่นมันยังออกอ่ะ เขาบอกเลยเหม็นมากเลยเดี๋ยวเราจะมาล้างน้ำนะคะให้สะเด็ดน้ำแล้วก็จะไปคั่วข้าวคั่วอ่ะมาอีกตัวแล้วนะ ไม่ใช่ของพวกแก ถุงมือ2 ชั้นนะคะ เดี๋ยวกูก็จะใส่รวมกันไปเลยนะ เฮ้ย ยังก็จะระเบิดออกมา อธิบายไม่ถูกเลย เนื้อมันก็เละหน่อยๆนะนี่ มันจะเละตุ้มเป๊ะไหมเนี่ย กูก็หมักไว้ประมาณครึ่งวันนะคะ ล้างออกมาแล้วนะคะ ก็ คลายเหม็นลงไปบ้างนะ ข้าวเหนียวนะคะ เสียงแมงวันบินตามเข้ามาในบ้าน โอ้ยรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งลูกปลาร้าไอ้ <laughs> กูเคยเปิดหน้าต่างประตูไว้นะ เพราะกลิ่นปลาร้ามันแรงมากนะคะ แมงวันมันก็เลยตามเข้ามาเนี่ยไอตัวนี้ชิว ไอหัวเขียวนี่ อย่ามายุ่งกับปลาร้าของฉัน รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวยัดใส่โหลก็ไม่มีใครมายุ่งแล้วนะลูก จีโน่ จับแมงวันให้แม่เหรอลูก <laughs> กระพริบตา แมวกระพริบตาแสดงว่า รักนะครับ Ci sono le mosche, vero? จีโน่มานอนมองแม่คั่วข้าวคั่ว <laughs> หรือมาเฝ้าปลาเน่าอ่ะจีโน่ เดี๋ยวจะไปปั่นนะคะ ไหนเนี่ย เราจะมาตำเกลือของเรานะคะ เกลือป่น ที่ไปอ่านมาจากในอินเทอร์เน็ตเนาะ ปลา ห้าถ้วย 5ส่วนใช้เกลือ2ส่วนครึ่งนะคะ ก็คือครึ่งต่อครึ่งนั่นเอง <laughs> คิดกันอยู่ตั้งนานเลย คำนวณกลัวผิด ตำเกลือ ตำเกลือ ใช้เกลือเม็ดนะคะ ปลาร้าอีสานกุ๊กไก่ทำไม่เป็นนะ ไปอ่านมาจากใน Google นะคะ ถ้ามีรำก็คงจะดีเนาะ คงจะหอม ดำๆ ชอบปลาร้าดำๆ เกลือของเราใส่ลงไป ข้าวคั่วใส่ลงไป หอมไหม ชื่นใจบอ
ไม่ทำจอแตก
ฮะ
ไม่ทำจอแตกหรอ
ไม่ใช่หน้าจอแตก เป็นลีโคลา
อ๋อ
เฮ้ย รู้เลยว่าในอนาคตที่ปลาร้ามันต้องหอมแน่นอนอ่ะ ปลาสร้อยปลาขาวนี่นะ คือเละตุ้มเป๊ะหมดเลย ปลาเนี้ยมันคล้ายๆปลาหมอบ้านเรานะคะนี่ เนื้อยังดีอยู่ น่าจะมาถูกทางล่ะ ใช่โหล คือมันดีมากเลยอ่ะ มันหอม มันไม่เหม็นปลาเน่าแล้ว เสียดาย ปลาสร้อยปลาขาวเละตุ้มเป๊ะหมดเลยอ่ะ มันเป็นปลาเนื้ออ่อนเนาะ เอาไปหมักมันก็เนื้อเละหมดเลยอ่ะ ปลาสร้อยปลาขาวนี่ไม่ต้องไปหมักอ่ะ แค่ แช่ตู้เย็น สัก2 วันนะ เอาออกมานี่คือเนื้อก็เละแล้วเนาะ ถึงแม้ไม่เน่าแต่เนื้อก็เละแล้วอะ ได้มาแล้วนะคะ ปลาร้าอีสานของเราเป็นครั้งแรกที่ทำนะคะ แฟนคลับชาวอีสานมีคำแนะนำแนะนำมาได้นะคะ แต่อย่าบอกนะว่าใช้รำไม่มีนะ เดี๋ยวไปเมืองไทยครั้งหน้ากุ๊กไก่จะซื้อรำกลับมาด้วยนะเอามาทำปลาร้าอีสานโดยเฉพาะ ขอบอกเลยว่ากลิ่นมันดีมาก มันยังไม่เป็นปลาร้าเลยนะ แต่กลิ่นมันดีมากอะจากที่ปลาเหม็นเน่าๆเนาะ พอมันมาผสมกับเกลือผสมข้าวคั่วกลิ่นมันเปลี่ยนไปนะคะ คิดว่ามาถูกทางแล้วล่ะ เขาบอกว่าให้หมักประมาณ 3 เดือนนะคะ 2-3 เดือน เดี๋ยวไว้เรามารอดูผลกัน เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ พี่มิกตกปลามากุ๊กไก่ก็จะทำแบบนี้อีก คือมันหอมอะหอมมากจริงๆ ลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ปลาร้า ชอบมากๆ
เปิดซิที่รัก ระเบิดนะ scoppia si scoppia ปุ้ม
Mmm,
เป็นไงบ้าง
senti l'odore, sembra quasi acciughe.
จริงเหรอ ไหนดมบ้างดิ
Oh, senti l'odore, sembra quasi acciughe. È vero o no?
หอมมาก
Che sono pesciolini che ti ho preso lassù?
ใช่
Sembra acciughe o no? A me mi sembra acciughe l'odore.
ใช่ใช่
ชอบมากๆ Però è presto per mangiare.
ใช่ใช่ Due mesi bisogna aspettare.
Non si aspetta, che ce ne frega. ชอบมาก
ดีใจไหมดีใจไหม
E ora se ne va a pigliare degli altri, vai.
โอเค
<laughs> ชอบมาก.